จะเล่นด้วยได้ไหม ไม่อะไรติดหัวผมเหรอ จะออกไหม นั่นน่ะ โอ๊ย ก็จะเอาออกให้ไงผมมันติดนะ
นี่คือวันปิดเทอมของผมนะครับ
เอา
เราจะเปลี่ยนชื่อช่องละ รักสามไม่เศร้าครอบครัวเราสี่คนนะครับเราจะเปลี่ยนชื่อช่องกันแล้ว เพราะว่าบ้านนี้มีแต่ลูกชายนะคะเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเด็กผู้ชาย เวลาอยู่บ้านก็ทำอะไรกันระหว่างพี่กับน้อง พี่วินเปิดเทอมม.2 นะครับอายุ2 ขวบ 8นะครับตอนนี้ ตีพี่ไม่เบานะครับตีพี่ไม่เบาเลยนะครับ ห้วย <laughs> อะไรนะห้วยมาเหรอปฏิถูก
เอาจะมาใส่นี่ทำไมอ่ะ เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูไปตีพี่ทำไมล่ะ ฝนตกแล้วเด็กๆฝนตกแล้วครับ ถูสบู่เร็วยุยังไม่ได้ถูสบู่เลยสระผมเฉยๆยังไม่ได้ถูสบู่ถูสบู่ให้น้องด้วยครับ ถูสบู่เร็วๆแล้วก็เปิดน้ำล้าง ถูสบู่น่ะ
เอาทำอะไรผิด
ถูสบู่เร็วๆลูกฝนตกแล้วจะได้ เอา
เอาอย่าผิดไม่ถูได้ของมาสองที
เป็นไร โอ้ยจักอะไร
ไม่ถูได้ของเมื่อกี้เอาไหมเสียงดังโต
จักแร้จักแร้ถูสบู่เร็วๆยุเร็วๆฝนตกอ้าวจักรจี้
ตาตูด เอา
ถูให้จูด้วย <laughs>
โอ้ยแรงเกินแรงเกินตักเลยเนาะ คือตีน้ำใส่แรงเกิน
น้ำในกระมังอ่ะเยี่ยวใส่ตรงนั้นน่ะพี่วิน
นะครับ
นั่นแหละสีฟ้าน่ะ
เอาเหรอ
นี่ เอาเปิดน้ำใหม่ลูก
นี่นะเสร็จแล้วครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ เอาเสร็จก็เสร็จไงฝนมาแล้ว หนาวแล้วลูกลมมาแล้วเอาโอเคยัง กี้ทำไมไม่อาบเลยอ่ะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งสบู่ตก
<laughs> อยู่มานี่พาคุณหนูอยู่นี่พาคุณหนูอยู่นี่มาเร็วๆ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาเสียกันเอาเสียกัน
ว้า พี่วินตดใส่
ไม่ทำอะไร ลองนะสังคมนะสังคม สังคมดูเอาสังคมนะดูสังคมนะดู เป็นไรเป็นไร
กี้บอกเอาซักผ้าก่อน
เฮ้ย
กี้บอกเอาซักผ้าก่อน
ล้างก่อนล้างก่อน ที่เห็นมันมีรอยข้าวๆขาวๆอ่ะ
ทำไม อะไรจักรจี้อะไรใต้ขามันจักรจี้เหรอ ฮะ
เลยกี้บอกเอาเป็นคนก่อน
มายูขึ้นมาเร็วๆให้พี่กี้เช็ดตัวให้เร็วๆฝนมันตกแล้ว ไม่ขึ้นเหรอ